อุ้ย นี่นะครับผมมันเข้าได้จริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โลก RLCraft แล้วนะครับ อ่ะก็ฮัลโหลสวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์มายคราฟตั้งแต่เกิดวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเปิดเซิร์ฟเวอร์ mod RLCraft เล่นกับเพื่อนนะครับ บอกเลยว่าเพิ่งอัปเดตเข้ามานะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายมากนะครับ แค่เรากดนะครับผมเช่าแล้วก็กดเปิดเซิร์ฟเวอร์สามารถติดเลยนะครับ ไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรให้ยุ่งยากนะครับผมมือใหม่หรือว่าต้องการเปิดเล่นกับเพื่อนทำตามผมเล่นได้แน่นอนครับผมโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปเช่าเดี๋ยวเรามาสมัครรหัสก่อนนะครับผมเพื่อเข้าสู่ระบบแล้วไปเช่าเซิร์ฟเวอร์ RLCraft นะครับผมอ่าอย่างแรกเลยนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับเราทำการกรอกได้เลยนะครับ ตั้งเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ก็ได้ครับ จะได้ไม่ลืมนะครับผมอ่าหลังจากนั้น password นะครับก็เราสามารถตั้งได้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับกรอกข้อมูลตามรูปภาพนะครับผมโอเค จากนั้นกดสร้างบัญชีครับ พอเราสร้างบัญชีแล้วนะครับ เราทำการกรอกเข้าสู่ระบบเพื่อไปเช่าเซิร์ฟเวอร์ RLCraft นะครับผมหลังจากนั้นนะผมกดไปที่เช่าเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็ทำการเลื่อนลงไปหาเซิร์ฟเวอร์ RLCraft นะครับผมเพื่อทำการเช่านะครับผมนี่นะครับผมก็เจอแล้วนะครับ RLCraft นะครับวันละ ยี่สิบเก้า บาทนะครับผมแนะนำนะครับถูกกว่านะครับหารกับเพื่อนนะครับจะตกคนละ สิบสี่จุดห้า บาท หลังจากนั้นนะครับกดเช่าแพ็กเกจนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะเลือกระยะเวลาในการที่จะใช้งานนะครับ เปิดเล่นกับเพื่อนนะครับ หรือว่าจะเปิดทำคอนเทนต์นะครับ ก็เลือกเลยว่าจะเอากี่วันนะครับผมโอเคนะครับทำการยืนยันการเช่านะครับอ่าหลังจากนั้นกดโอเคครับพอกดโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามากดจัดการเซิร์ฟเวอร์ RLCraft กันครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอนะครับผมข้อมูลการใช้งานเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ อายุการใช้งานแล้วก็ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์นะครับผม โอเคนะครับผมก็กดเปิดเซิร์ฟเวอร์ RLCraft ได้เลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับเซิร์ฟเวอร์ RLCraft เราก็เปิดเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์นะครับผมอ่าหลังจากนั้นนะครับเราจะเข้าสู่เกม RLCraft นะครับผม อย่าลืมนะครับต้องเป็น Forge อ่าเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบสองจุดสอง นะครับผม โอเคกด Play ได้เลยครับ หากใครยังไม่มีนะครับผมก็ให้แนะนำไป install ได้เลยนะครับ ติดตั้งได้เลยนะครับ วิธีติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมมาทำสอนในคลิปต่อไปนะครับ หากแอดมินหรือว่าเพื่อนๆนะครับติดตั้งไม่เป็นนะครับ หรือว่าไม่รู้วิธีการติดตั้งตัว mod Forge หนึ่งจุดสิบสองจุดสอง เดี๋ยวผมมาสอนนะครับ กด Play เลย โอเคครับ ตอนนี้ RLCraft ผมก็เปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ทำการเข้าสู่ Multiplayer นะครับ เพื่อเล่นหลายคนนะครับ หรือว่าเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของลูกค้านะครับที่เปิดอยู่นะครับผม RLCraft นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา add server กันนะครับ เราก็ทำการนะครับผมใส่ ไอ พี Server ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อมูลเซิร์ฟเวอร์ของเรานะฮะ นี่นะครับ ก็จะเป็นเพน่าเช่าคราฟนะครับทำการ Copy นะครับผม แล้วก็นำมาวางได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับอ่าพอร์ตก็เป็น หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ห้า นะครับทำการ Copy แล้วก็นำมาวางได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับกด done แค่นี้นะครับผมเราก็สามารถ add server เราได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเข้า RLCraft นะครับผมว่ามันสามารถเข้าได้จริงไหมเล่นกับเพื่อนได้จริงไหมนะครับ กด join server ได้เลยครับ อุ้ย นี่นะครับผมมันเข้าได้จริงๆนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่โลก RLCraft แล้วนะครับ นี่นะครับผมสามารถเอา ไอ พี ไปให้เพื่อนเล่นได้เลยนะครับ นี่นะครับ อุ้ย อุ้ย นี่ครับ นี่นะฮะ อุ้ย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  อุ้ย เพียงแค่นี้นะครับผมเราก็มีเซิร์ฟเวอร์ RLCraft ไว้เล่นกับเพื่อนๆนะครับผมบอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนครับอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการน่าเช่าคลาวด์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรแล้วก็ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับผม
Wow.